ดั้งเดิมครับท่านนายก
ท่านนายกครับ
ท่านนายกคะ
ซ้ายมือเป็นร้านอาหารดั้งเดิมครับร้านจงจีครับ
ชิมได้เลยค่ะ ขนมทองเอกค่ะท่านนายก
เป็นร้านที่มีชื่อเสียงและดั้งเดิมของสงขลาครับ
ชิมได้เลยค่ะอันนี้ขนมสัมปนี ขนมสัมปนีนี่เราจะตักบนหลังคาตักแบบธรรมชาติค่ะ แต่วันนี้ยังไม่ได้
อร่อยอยากดูหลังคาเลย อร่อยนะเนี่ย
ถ้าภาคกลางเขาจะพิมพ์แปะทองครับ ใช่
ทานตั้งแต่ตอนนั้นครับ ส่วนคำว่าไอติมไข่ของบ้านเราจะเป็นไข่แดงนะครับ
มาใคร
ไข่ขาวเนี่ยเราใช้ในส่วนของการเป็น
มามาชิมมาชิม
สบงนะครับ ขาวอวนทำให้อวน
สุริยะเชิญ
มีเป็นกลิ่นของไข่ขาว
นี่มีอีกเต็มเลยเขาสั่ง
ดีเชิญครับ
มีอะไรกิน
อยากกินครับ
พี่หนิมค่ะพี่หนิม
โอ้พี่หนิม
อ่ะพี่หนิมสองถ้วย
อย่างร้านนี้อย่าง
สี่ร้านกันนะครับ
ดีช่วยมา
ทานไอติมให้อร่อยนะครับต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันครับไข่แดงเป็นเยลลี่นะครับมันจะเป็นเยลลี่
น้ำไม่พลาดเลยนะ
เชิญเลยนะครับร้านนี้ร้านบัตรเองนะครับ
ที่สี่แล้วครับ
สื่อหลายคนนะครับ
เบน
เป็นคนรุ่นใหม่นะครับถือว่าเป็น
ขออนุญาตด้านหลังหน่อยนะคะ
เป็นยังไงบ้าง อร่อยเลยมันคือรสอะไรอันเนี้ย
วานิลา
วานิลาทำอะไร
กะทิโบราณสีขาว
ก็มันปนๆกันเลย เอ๊ะไม่แน่ใจรสอะไร
นางงามนะครับเพราะว่าเรื่องเล่ากันว่าเมื่อก่อน